วัดสวยโลเคชั่นปังสัมผัสวิวบนเนินเขา วัดห้วยปลากั้งตั้งอยู่ในตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงรายที่สวยงามตั้งอยู่บนเขาและมีเนินเขารายล้อมวัดสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ที่เด่นสะดุดตาคือเจ้าแม่กวนอิมสีขาวองค์ใหญ่ และโบสถ์สีขาวที่งดงามด้วยลวดลายปูนปั้นสุดอลังการ เจ้าแม่กวนอิมองค์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสูง เจ็ดสิบเก้า เมตร โดยชั้นบนสุดจะเป็นจุดชมวิว จุดนี้เรียกว่าประตูมังกร สามารถมองวิววัดได้แบบพาโนรามา แม่อังบอกได้คำเดียวว่าสวยงามน่าประทับใจสุดๆ ท่านใดมาจังหวัดเชียงรายก็อย่าลืมมาแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และชื่นชมความงามของวัดห้วยปลากั้ง แม่อังรับรองเลยว่าได้อิ่มบุญอิ่มใจกลับไปอย่างแน่นอน มีค่าบริการขึ้นลิฟต์รับชมวิวมุมสูงท่านละ ห้าสิบ บาทนะ มีโอกาสมาเที่ยววัดห้วยปลากั้งกันนะ